สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ในวิชาการพนักงานสัมพันธ์ แรงงานสัมพันธ์หรืออุตสาหกรรมสัมพันธ์นะครับ Employee Relation Labor Relation หรือ Industrial Relation แล้วแต่จะเรียกนะครับ วันนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ปลอดภัยถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่นะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ก็จำเป็นจะต้อง ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาต่างๆนะครับเพื่อให้ เรามีความปลอดภัยนะครับใส่หน้ากากอยู่ห่างจากชุมชนแออัดอยู่ห่างจากผู้อื่นล้างมือบ่อยๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยบรรเทา การแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ออกไปได้นะครับ มาคุยกันต่อครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็น บท ที่แปดนะครับ ยังอยู่ในบทที่แปด ตอนที่สิบเอ็ดครับวันนี้จะเป็นตอนที่สิบเอ็ดนะครับในแต่ละบทก็จะมีสิบห้าตอนนะฮะวันนี้เราก็จะมาคุยกันตอนที่สิบเอ็ด คราวที่แล้วเราพูดคุยกันไปถึง เรื่องการระงับข้อพิพาทแรงงานนะครับโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วซึ่งก็ เราก่อนหน้านั้นเราก็พูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมของลูกจ้างนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการป้องกันปัญหาข้อพิพาทแรงงาน ถ้าหากว่า ป้องกันไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นเราก็จะมีวิธีระงับข้อพิพาทแรงงานเราคุยกันไปแล้วนะครับ อันนั้นเป็นหลักการโดยทั่วไป นะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูด ในทางปฏิบัติจริงที่เอาหลักการเหล่านั้นมาใช้นะครับ โดยจะพูดถึงการมีส่วนร่วมของลูกจ้างในประเทศไทยนะครับ ผมจะคัดเลือกมาเพียง สองสาม เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดหรือกฎหมายบัญญัติไว้ ว่าให้มี ให้มีคณะกรรมการ ซึ่ง ทางฝ่ายลูกจ้างเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการตัดสินใจนะฮะ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของคณะกรรมการลูกจ้างนะครับ หรือ Employees Committee นะครับ คณะกรรมการลูกจ้างเนี่ย จะมีลักษณะผสมผสานนะครับ โดย นำเอาแนวคิด ในเรื่องของ คณะกรรมการโรงงานหรือคณะกรรมการประจำโรงงานหรือ Work Council นะครับ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นดั้งเดิมอยู่ที่ประเทศเยอรมนี แล้วก็กลายเป็น กฎหมายข้อบังคับต่างๆที่สหภาพยุโรปยุโรปนะครับได้นำเอาไปไปเป็นฐาน แล้วก็ เผยแพร่ออกไปเป็นบทบัญญัติของ ของสหภาพยุโรปนะครับซึ่งสมาชิก ทุกประเทศก็จะต้องปฏิบัติตามนะครับ ของเรา อยู่ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับสหภาพยุโรปนะครับ แต่ว่าแนวคิดในเรื่องของแรงงานเนี่ยมันเป็นหลักสากลนะฮะเพราะนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยก็ย่อมที่จะ นำเอา เรื่องต่างๆเอาข้อกำหนดต่างๆนะครับ จากทางองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ International Labour Organization หรือ ไอ แอล โอ เนี่ยมาเป็นหลักนะครับซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของลูกจ้างเอาไว้ในหลาย ในหลายบทบัญญัติด้วยกันนะครับ กรรมการลูกจ้างเนี่ย ของเราเนี่ยนำมากำหนดไว้ในกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ เป็นหมวดหนึ่งหมวดที่ว่าด้วยกรรมการลูกจ้างโดยตรงนะครับ กรรมการลูกจ้างในประเทศไทยเนี่ยก็ มีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาหารือนะครับ กับทางฝ่ายจัดการนะฮะ เพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้ลูกจ้างเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับ ว่าไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวว่านายจ้างจะไม่พอใจหรือโกรธหรือไม่ชอบ นะครับหรือจะกลั่นแกล้งนะครับ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ลูกจ้างได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรีเนี่ย กฎหมายแรงงานสัมพันธ์ก็กำหนด บทบัญญัติ คุ้มครอง คุ้มครองกรรมการลูกจ้างไว้นะครับ หลายหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่น คุ้มครองที่แข็ง แรงมากนะฮะที่แน่นหนามากเนี่ยนะครับคือคุ้มครองมากกว่ากรรมการสหภาพแรงงานนะครับ ก็คือ มี กำหนดไว้นะครับ ในกฎหมายว่าการลงโทษ กรรมการลูกจ้างเนี่ยหรือการกระทำใดๆเนี่ย ที่ให้ ที่จะทำให้กรรมการลูกจ้างไม่สามารถทำงานต่อไปได้เนี่ย ไม่สามารถทำได้นะครับยกเว้นได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานนะครับ เพราะฉะนั้น บทบัญญัติของกฎหมายตรงนี้ ก็หมายความว่าการที่นายจ้างหรือฝ่ายจัดการจะทำการใดๆ ที่เป็นปฏิปักษ์กับกรรมการลูกจ้างเช่นลงโทษหรือเลิกจ้างหรือให้โทษอย่างใดอย่างหนึ่งหรือกลั่นแกล้งบีบเค้นบีบคั้นจนกระทั่งไม่สามารถทนทำงานต่อไปได้เนี่ยถือว่าทำไม่ได้นะครับจะทำสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยจะต้องไปขออนุญาตจากศาลแรงงานซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นการคุ้มครองที่ ล่วงหน้านะครับคุ้มครองก่อนนะฮะว่าแตะไม่ได้เลยจะต้อง ได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานเท่านั้นนะครับจึงจะทำได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้การคุ้มครองเพื่อป้องกัน เพื่อคุ้มครองให้ลูกจ้างแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกฎหมายยัง มีบทบัญญัติบังคับให้นายจ้าง จะต้องจัดให้มีการประชุม กับคณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยสามเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับหรือจะประชุมมากกว่านั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสามเดือนต้องมีครั้งหนึ่ง ถ้านายจ้างหรือฝ่ายจัดการไม่จัดประชุมเนี่ย กรรมการลูกจ้างสามารถไปร้องเรียนให้ศาลออกคำสั่งให้จัดการประชุมได้นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการ อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ให้การคุ้มครอง <coughs> อย่างอย่างแข็งแรงนะครับกับคณะกรรมการลูกจ้างนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า คณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยมีที่มาอย่างไรนะครับ คณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยส่วนหนึ่งก็ออกมาเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้การคุ้มครองลูกจ้าง ในกรณีที่ไม่มีสหภาพแรงงานนะครับ แล้วก็ส่วนในกรณีที่มีสหภาพแรงงานนั้นน่ะ กฎหมายก็ยังมีบทบัญญัติให้สหภาพแรงงานเนี่ยเข้ามีส่วน ในการตั้งสหภาพแรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทใดที่ไม่มีสหภาพแรงงาน ประสงค์จะ ให้มีคณะกรรมการลูกจ้างก็ไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานแรงงานนะครับที่สำนักงานแรงงานจังหวัดก็ได้นะครับว่าทางลูกจ้างมีความประสงค์ที่จะให้จัดตั้งคณะกรรมการลูกจ้างในบริษัทให้ ทางเจ้าเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามานะครับประสานกับทางฝ่ายนายจ้างแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งขึ้นมา ให้มีการเลือกตั้งขึ้นมาจำนวนคณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนพนักงานหรือลูกจ้างในบริษัทนั้นนะครับก็จะมีมีอัตราส่วน นะครับที่แตกต่างกันไป บริษัทขนาดเล็กก็จะมีจำนวนน้อยบริษัทขนาดใหญ่ก็จะ มีจำนวนที่ มากขึ้นตาม ตามสัดส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของ กรรมการลูกจ้างเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับจำนวนรวม ของพนักงานทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เมื่อเลือกตั้งเสร็จ ได้ตัวแทน ของลูกจ้างมาเป็นกรรมการกรรมการลูกจ้างแล้วเนี่ย ก็จะทำหนังสือแจ้งให้นะฮะ แจ้งให้ บริษัทหรือ นายจ้างหรือฝ่ายจัดการได้รับทราบ แล้วก็ถือว่ามีผลตั้งแต่ ได้รับการเลือกตั้งได้รับแจ้งเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น พอ ความเป็นกรรมการลูกจ้างเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับนายจ้างก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ คืออย่างน้อยก็จะต้องจัดให้มีการประชุมปรึกษาหารือนะฮะตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ การจะ ทำกระทำใดๆก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ อย่างเช่นการลงโทษการเลิกจ้างหรือการ การแกล้งอะไรต่างๆนี่จะทำไม่ได้นะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลแรงงานนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ความเป็นกรรมการลูกจ้างก็เริ่มต้นขึ้นนะครับวาระนี่ก็จะสามปีนะฮะพอครบสามปีก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ในกรณีที่บริษัทนั้นมีสหภาพแรงงานเนี่ย กฎหมายบัญญัติไว้ว่าถ้า สหภาพแรงงานในบริษัทนั้นเนี่ยมีสมาชิกเกินกว่า เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะของลูกจ้างในบริษัทเนี่ย สหภาพแรงงานนั้นสามารถจัดตั้งคณะกรรมการลูกจ้างได้เองนะครับ ได้เองโดยไม่ต้องมีการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการสหภาพแรงงานก็จะประชุมกันแล้วก็เลือกว่าใครจะเป็นกรรมการลูกจ้าง สหภาพแรงงานก็จะทำหนังสือแจ้ง ไปยังฝ่ายจัดการหรือนายจ้างว่าสหภาพแรงงานมีสมาชิกเกินกว่าครึ่งหนึ่งตามกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ขอแต่งตั้งบุคคลเหล่านี้เป็นกรรมการลูกจ้าง นะตามจำนวน ที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะผลก็จะเกิดขึ้นนะครับ คนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นกรรมการลูกจ้างนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ มีสมาชิก ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี สัดส่วนระหว่างที่เลือกตั้งกับที่สหภาพแรงงานจะแต่งตั้งเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะฮะซึ่งก็ไป ไป ดูได้ในในรายละเอียดนะครับผมจะไม่ลงลึกไปถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น คณะกรรมการลูกจ้างเนี่ยจึงมีบทบาทที่สำคัญนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในตอนแรกๆก็อาจจะขลุกขลักบ้างนะครับ ขลุกขลักบ้างเพราะว่า อาจจะมีจำนวนหนึ่งนะครับซึ่ง ซึ่งอาจจะเห็นว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่จะใช้คุ้มครองนะครับคุ้มครองลูกจ้างหรือ กรรมการสมาชิก นะกรรมการของสหภาพแรงงานนะฮะ วันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้กรรมการลูกจ้างให้ ให้เป็นไปตามหลักการเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไม่ว่าจะมีสหภาพแรงงานหรือไม่ก็ก็ดีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าไม่มีสหภาพแรงงานเนี่ย ผมว่ากรรมการลูกจ้างเนี่ยจะจะเป็นตัวแทน แล้วก็จะพูดคุยให้ข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมตัดสินใจ กับนายจ้างได้ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้เคยเห็น นะครับเนื่องจากลูกจ้างได้มีการคุ้มครองในขณะที่เป็นกรรมการลูกจ้าง ก็จะกล้าที่จะแสดงออกแล้วก็บอกความจริงนะครับ ในบางครั้งความกลัวที่จะถูกกลั่นแกล้งเนี่ยอาจจะทำให้ลูกจ้าง ไม่ไม่อยากจะเปิดเผยความจริงหรืออาจจะ ไม่สะท้อนข้อมูลที่เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายจัดการได้ข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินงานการดำเนินธุรกิจนะครับเรื่องของ เรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของการปรับปรุงงานเรื่องของอะไรต่างๆก็ตามนะฮะ เขาทำงานอยู่ เขาอยู่หน้างานเขาเห็นปัญหาเขาย่อมที่จะเสนอแนะปัญหาได้ถูกต้องและบางครั้งก็อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กรรมการลูกจ้าง ให้ถูกต้องนะครับก็ก็จะ ทำให้บริษัทนั้นสามารถ บริหารจัดการแล้วก็ความร่วมมือก็จะมีนะฮะความร่วมมือก็จะมีเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าผมมองในในเชิงบวกนะครับว่า คนเราถ้าได้พูดได้คุยกันนะฮะเปิดอกคุยกันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน การสื่อสารต่างๆในฐานะที่เขาเป็นตัวแทนนะครับ ได้รับเลือกตั้งมาในส่วนที่ไม่มีสหภาพ ส่วนในส่วนที่มีสหภาพ สหภาพแรงงานก็ได้รับเลือกตั้งมาจากสมาชิกนะครับแล้วก็สมาชิกเป็นคนส่วนใหญ่ของลูกจ้างนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทน ก็แต่งตั้งผู้แทนเข้ามาก็ถือว่าเป็นตัวแทนได้นะครับ ก็จะมีบางครั้งนะครับที่นายจ้างอาจจะมองว่าหรือคนทั่วไปอาจจะมองว่า จะเป็นช่องว่างให้ ให้ลูกจ้างนะบางบางกลุ่มอาจจะ ใช้ไปในทางที่ผิดนะครับซึ่งอันนี้ก็ผมคิดว่าเรื่องเป็นเรื่องของ ของ maturity หรือเรื่องของความพร้อมหรือเรื่องของความเข้าใจ ถ้าเผื่อทุกฝ่ายมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไว้วางใจกันแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ สามารถดำเนินการไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ได้นะครับ ครับสำหรับเรื่องกรรมการลูกจ้างนี้ก็อยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์นะครับกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็ มีลักษณะที่คล้ายกับ คณะกรรมการประจำโรงงานหรือ Work Council นะครับแต่ว่าอำนาจในการตัดสินใจนั้นก็จะไม่เหมือน Work Council จะเป็นเพียงการให้คำปรึกษาแนะนำ นะครับหรือข้อเสนอแนะ ต่างๆเพื่อตัดสินใจนะครับส่วนอำนาจในการตัดสินใจนั้นยังเป็นของนายจ้างอยู่ยังเป็นของฝ่ายจัดการอยู่ไม่เหมือน Work Council ซึ่งอำนาจการตัดสินใจนั้นก็จะเป็นของคณะกรรมการนะครับครับนี่ก็เป็นส่วนที่แตกต่างกันแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเผื่อเรานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ก็จะเกิดประโยชน์นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ย ทำงานด้วยกันนะฮะเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันสื่อสารนะพูดคุยกันนะครับดีกว่าที่จะตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อกันซึ่งจะเป็นภัยร้ายแรงต่อ ทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งองค์การด้วยครับ ครับวันนี้ก็จะขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเรื่องของคณะกรรมการลูกจ้างนะครับก็ฝากไว้นะฮะมีกฎหมายคุ้มครองที่แข็งขันนะครับการจะกระทำการใดๆที่เป็นปฏิปักษ์เช่นลงโทษเลิกจ้างหรือการแกล้งใดๆเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะครับถ้าจะดำเนินการก็ต้องไปขออนุญาตศาลแรงงานซะก่อนนะครับทางฝ่ายลูกจ้างเองก็ดีนะครับก็ควรจะใช้สิทธิใช้อำนาจที่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายเนี่ยให้เป็นใน ในทางที่เป็นบวกนะเป็นคุณแก่ตนเองและต่อต่อบริษัทต่อองค์การ ต่อเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม กรุณากดติดตามนะครับหรือแนะนำผู้ที่เรียนด้านนี้ผู้ที่ทำงานด้านนี้กดติดตาม ท่านจะได้รับคลิปต่อไปโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเผยแพร่ในวงกว้างต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ